สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Random นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบ Random สำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เลยนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะทำคลิป Random บ่อยหน่อยนะ เพราะว่า ยุ่งๆอยู่นะคะ ถ้าทำคลิป Pick a Card หรือ Pick a Deck อะไรพวกเนี้ย มันจะต้องแบบ มันเยอะอ่ะ มันทำเยอะ มันต้องแบบนานกว่าจะเสร็จ แล้วก็ต้องทำ time stamp อีก ขี้เกียจเถอะว่างั้นเถอะ <laughs> แล้วก็จริงๆ ช่วงนี้ก็มีหลายอย่างต้องทำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นคลิป random ไปก่อนเนาะ เพราะเห็นหลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าชอบคลิป random กัน ผู้อ่านก็ชอบเหมือนกัน <laughs> มันสั้นๆดีง่ายๆดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำ time stamp ด้วย อ่ะ ก็ เอ่อเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะ ถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ โอเค วันนี้หัวข้อของเราก็คือ เขาอยากจะถามคุณว่า มาดูซิว่าเขามีอะไรอยากจะถามคุณบ้าง เขามีอะไรสงสัยไหม เราอ่ะมีคำถามมากมายอยากจะถามเขาใช่ไหมคะ ในหัวเรา อยากถามอย่างนู้นอยากถามอย่างนี้ อยากรู้แต่แต่ไม่กล้าถาม อ่ะ ทีนี้ เราก็มาดูกันว่าทางฝั่งเขาอ่ะ เขามีคำถามอะไรในใจไหมที่อยากจะถามเราแต่ไม่เคยได้ถาม นะ โอเคมามาลองดูกันนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เขาอยากจะถามคุณว่า เอาอย่างนี้ก่อน ตอนนี้อ่ะเขาคนนั้นเนี่ย ขอดูสถานการณ์ของคุณกับเขาก่อนดีกว่า สถานการณ์ความรักของคุณกับเขาในตอนนี้ Queen of Wands Five of Wands The Moon Nine of Wands อ่ะ มีการทะเลาะกัน มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็มีฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดื้อ หรือไม่ก็ทั้งสองฝ่ายนะคะที่ดื้อ แต่ ฝ่ายหญิงเนี่ย ฝ่ายหญิงที่ที่เน้นมาที่ฝ่ายหญิงเพราะว่าเป็น Queen of Wands นะ คือ ผู้อ่านรู้สึกว่าฝ่ายฝ่ายที่เป็นผู้หญิงอ่ะจะมีอาการแบบ ดื้อดึงมีอาการงอนมีอาการแบบว่าเอาแต่ใจนิดนึง มากกว่าฝ่ายชายส่วนฝ่ายชายเนี่ยถามว่าเขายอมให้ทุกอย่างเลยไหมก็ไม่เหมือนแบบต่างฝ่ายต่างแบบ ไม่ค่อยยอมกันแต่ฝ่ายผู้หญิงก็จะเป็นแบบเนี่ยเป็น Queen of Wands อะเป็นราชินีไม้เท้าอะค่ะคือ ไม่ง้อ ไม่ง้อไม่ง้อใครแล้วก็ถ้าเธอไม่ง้อฉันฉันก็ไม่ยกโทษให้เหมือนกันฉันก็จะแบบเมินใส่ฉันก็จะเชิดเชิดใส่อะไรแบบเนี้ยมีความร้ายๆอยู่ในตัวนะคะมีความแบบแสนงอนมีความแบบดื้อดึงอยู่ในตัวแล้วก็ดูว่าทั้งคู่เนี่ย ก็มีความดื้ออยู่พอๆกัน ดื้อเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยยอมแล้วยังไง แล้วยังไงมันก็เลยมีอาการแบบว่า เหนื่อย เหนื่อยกับการทะเลาะกันดูดิเหมือนแบบเพิ่งผ่านศึกสงครามมา อันนี้คือสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ตรงหรือเปล่าตรงกับใครที่มาดูคลิปนี้หรือเปล่ากำลังทะเลาะกันอยู่ไหมหรือกำลังมีเรื่องงอนเรื่องน้อยใจแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งใส่กันหรือเปล่าเอ่ย นี้ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างทางฝั่งเขา Eight of Wands King of Cups Nine of Swords The World ผู้อ่านว่าทางฝั่งเขาอะเหมือนแบบ ก็ไม่ไม่ค่อยจะง้อคุณสักเท่าไหร่ <laughs> คือแบบเขาก็เขาก็รอดูจังหวะนะรอดูว่ารอดูว่าแบบ คุณเป็นยังไงบ้างอะคุณหายโกรธหรือยังคุณเย็นลงไหมหรือคุณจะมาง้อเขาหรือเปล่าคือเหมือนเขานิ่งๆเขาเขาแบบดูอย่างเชิงคุณอยู่ ถามว่าแอบส่องไหมก็ก็มีนะมีเนี่ยดูดิ เห็นถือกล้อง กล้องส่องทางไกลแต่ว่าตัวเองไม่ไปไหนนะไม่ขยับไม่เขยื้อนก็อยู่บนบัลลังก์ของตัวเองเนี่ยแหละแต่แบบใช้กล้องส่องทางไกล <laughs> รอดูอาการรอดูปฏิกิริยาของคุณก่อน ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขารู้ว่า คือเขาไม่อยากทะเลาะอ่ะ เขารู้ว่าบางทีเนี่ยถ้าเข้าไปบุ่มบ่ามเข้าไปเนี่ยอาจมีปากเสียงกันอีกอาจจะทะเลาะกันอีกเพราะฉะนั้นอยู่นิ่งๆรอเฉยๆไม่อยากทะเลาะแต่ถามว่าทางฝั่งเขาเย็นลงหรือยังผู้อ่านว่าเขาเขาก็เริ่มเย็นลงแล้วเขาก็ ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองหรือว่าไม่ไม่ได้คิดจะทะเลาะอ่ะ ไม่ไม่ได้คิดจะไฟแต่เขาก็แค่ยังกลัวว่า ไม่รู้ว่าทางฝั่งคุณอ่ะเป็นยังไงบ้างถ้าเขาเข้าไปตอนนี้ถ้าเขาติดต่อคุณไปตอนนี้หรือเดินทางไปหาคุณตอนนี้เนี่ย มันจะได้ไฟกันอีกหรือเปล่ามันจะได้ทะเลาะกันอีกหรือเปล่าเขาขี้เกียจจะมาแบบสู้รบ คือไม่อยากทะเลาะว่างั้นเถอะ ทีนี้ ทางฝั่งคุณล่ะ ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง โอ้โห Five of Cups กำลังดราม่าหนักเลย <laughs> คุณกำลังดราม่าหนักเลย อืม ไม่ยอมกันนะ <laughs> พอกันนะ ดูดิ คุณน่ะ <laughs> ตัวคุณเนี่ย คุณดูนะ ห้าถ้วย คือคุณน่ะ เศร้า แบบว่าอาจจะรู้สึกผิด หรือว่ารู้สึกแบบ คิดเรื่องที่ไม่ดี คิดถึงเรื่องที่ทะเลาะกัน แล้วคุณก็เศร้าเองอะ ถ้าถ้าคุณเป็นฝ่ายผิด คุณก็รู้สึกผิด แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายผิด เขาเป็นฝ่ายผิด คุณน่ะก็รู้สึกน้อยอกน้อยใจ รู้สึกแบบผิดหวัง รู้สึกแบบเศร้าหมองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จินตนาการอะไรไปมากมาย ด้วยความที่เขาก็นิ่ง เขาไม่ทำอะไร เขาไม่มาง้อคุณ คุณก็เลยแบบมีจินตนาการไปว่าแบบ นี่ไม่รักฉันแล้วใช่ไหม ไม่ง้อฉันแล้ว ไม่ ไม่สนใจฉันแล้วใช่ไหม ไม่ ไม่ ไม่กลับเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ย แล้วถามว่าคุณไปง้อเขาไหม คุณตามตื้อเขาไหม ก็ไม่ <laughs> เขาถึงได้บอกว่า พอกันนะคะ คุณก็เป็น Queen of Pentacles เนี่ย คุณก็แบบไม่ ฉันไม่ง้อ ฉันไม่ผิด ฉันจะอยู่นิ่งๆ ฉันเลิศของฉัน ฉันจะอยู่บนบัลลังก์ของฉัน เธอนั่นแหละต้องคานเข่าเข้ามา <laughs> อะไรประมาณนี้ เธอต้องคานเข่าเข้ามาขอโทษฉัน แต่ถามว่าตัวคุณเนี่ย สบายอย่างที่ภาพภาพพจน์ที่คุณสร้างเอาไว้ไหม ไม่ เพราะจิตใจคุณเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้น คุณทั้งเหนื่อย คุณทั้งท้อ คุณทั้งกลัว คุณทั้งแบบ คุณกลัวเขาจะแบบไม่มาง้ออ่ะ คุณกลัวเขาจะแบบตัดจบ กลัวเขาจะทิ้งไป กลัวเขาแบบจะไปจริงๆอะไรแบบเนี้ย คือคุณคิดไม่ เอ่อ คุณคิดไปมาก คุณคิดไปเยอะแยะมากมาย จินตนาการเก่งนะคะ แต่ก็ยังมีอีโก้อยู่ ทีนี้ มาดูกันสิว่า ระหว่างที่คุณสองคนไม่คุยกัน ไม่พูดคุยกันเนี่ย ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเนี่ย เขามีอะไรอยากจะถามคุณบ้าง เขาอยากจะถามคุณว่าอะไร Eight of Wands Two of Swords Queen of Wands Ten of Wands พอเปิดใบนี้ออกมาปุ๊บ มันมีคำถามหนึ่งผุดเข้ามาในหัว อยากจะบอกว่าคืออะไร ผู้อ่านว่าเขาอยากจะถามคุณแบบนี้แหละ Devil Two of Cups ว้าว Lovers อืม มาทั้ง Two of Cups ทั้ง Lover Temperance โอเค เมื่อกี้ที่ขำจะบอกว่าคำถามที่มันผุดขึ้นมาในหัวแบบคำถามแรกก็คือ เหนื่อยไหม <laughs> เหนื่อยไหมที่แบบทำตัวแบบเนี้ย <laughs> ผู้อ่านว่าเขาอยากจะถามคุณแบบเนี้ย เหนื่อยไหมที่ทำที่ที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย ที่ทำอยู่เนี้ย ที่ทำเป็นแบบอีโก้ ทำเป็นแบบไม่สนใจ ทำเป็นดื้อดึงอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยหรือเปล่า ผู้อ่านว่าเขารู้จักคุณ เขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไง เขารู้ว่าคุณเป็นคนดื้อ เป็นคนมีอีโก้ เป็นคนไม่ยอมคนไม่ยอมใครอะไรแบบเนี้ย ดูแบบฉันมีศักดิ์ศรีของฉัน ฉันหยิ่งในศักดิ์ศรี แล้วก็ต่อให้แบบใจเนี่ยมันหวั่นไหวแค่ไหนอะ แต่ว่าการแสดงออกก็คือแบบ ไม่ ไม่ ฉันไม่สนอะไรแบบเนี้ย <laughs> เขาอะเหมือนจะรู้ รู้จักคุณ รู้ใจคุณ รู้ว่าคุณเป็นคนยังไง เขาก็เลยแบบว่าคำถามแรกเลยที่มันผุดออกมาก็คือ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมที่เป็นอยู่ตอนนี้ เหนื่อยไหมที่ต้องแบบดื้อดึงแบบนี้ ทำท่าแบบนี้ แล้วก็อยากจะถามว่า เธอเนี่ย ตอนนี้ยังรักฉันอยู่ไหม หรือจะเปลี่ยนใจไปแล้ว ยังรักกันอยู่หรือเปล่า ยังต้องการฉันอยู่ไหม เธอคิดจะกลับมาไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็ อีกคำถามหนึ่งก็คือ ยังอยากคุยกันอยู่ไหม อยากลองคุยลองปรับความเข้าใจกันไหม อยากกลับมาเคลียร์กันไหม อืม อ่ะ เดี๋ยวขอดูซิว่า ในอนาคต มันจะเป็นยังไง คุณกับเขาจะได้ปรับความเข้าใจกันไหม จะได้เคลียร์กันไหม Deception เดี๋ยวนะ มัน <laughs> บอกแล้วว่าต่างคนอ่ะ ต่างแบบ ฟอร์มอ่ะ Separation อืม ต่างฟอร์ม วางท่าใส่กัน Attraction อยากต่างฝ่ายต่างอยากกลับมาพูดคุย อยากกลับมาปรับความเข้าใจนะ แต่เนี่ย ต่างคนนะต่างวางท่าใส่กัน ใส่หน้ากากเข้าหากัน วางฟอร์ม แล้วก็ทิ้งระยะห่างกัน แต่เห็นไหม ถามว่าอยากห่างกันไหม ก็ไม่ได้อยาก เนี่ยมือยังจับกันอยู่เลย แต่ว่า ก็ไม่ยอมอ่ะ ก็ยังไม่มีใครยอมใคร attraction ยังมีแรงดึงดูด ยังมีความต้องการ ยังมีความโหยหากันและกันอยู่ อ่ะ ดูแนวโน้มซิ ว่า เขาจะ มาง้อคุณไหม <laughs> โอ้ย คงไม่ใช่เร็วๆนี้อ่ะ ถ้าจะง้อก็ไม่ใช่เร็วๆนี้ คือ อ่ะ อีกใบหนึ่งสิ เขายังมีใจให้คุณนะ เขายังมีใจให้คุณแหละ ยังไม่ได้แบบหมดรัก ดูสิ สิบถ้วย เก้าถ้วย จริงๆอ่ะ เขาไม่อยากมาง้อเลย เขาอยากให้คุณแบบว่า เขาไปคุยกับเขาก่อน เหมือนเขาอยากรอคุณอยู่อย่างนั้นอ่ะ เขาจะรอ รอให้คุณทักไปก่อน หรือไม่ อย่างมากเลยถ้าเขาจะเป็นฝ่ายติดต่อมาก่อน เขาก็จะทำเหมือนแบบ เขาก็จะไม่มาเชิงง้ออะค่ะ เขาจะมาเชิงแบบ เป็นไงสบายดีไหมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะทำเหมือนไม่เคยทะเลาะกันแบบทักทาย แบบเรื่องทั่วไป คือเห็นไหมคือ <laughs> ตอนแรกที่ผู้อ่านหัวเราะคือแบบเขาเป็น King of Pentacles ราชาเหรียญ มีความนิ่ง นิ่งมาก แล้วก็แบบเนี่ยสองไม้เท้าอีกก็คือ ถามว่าอยากอยากคุยไหมอยาก อยากกลับมาไหมอยาก แต่ ยัง ไม่ ยังยังไม่มา ยังไม่ทำอะไรทั้งนั้น เป็นแค่ความอยาก เป็นแค่ความคิด ก็อยากนะ แต่ว่าไม่เอาอ่ะ อยากอยู่เฉยๆ อยากอยู่นิ่งๆอ่ะ อยากให้คุณกลับเข้ามา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเขาจะกลับเข้ามา ก็คงจะใช้เวลานานๆ <laughs> ใช้เวลานานอยู่นะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะ ให้มันเร็วกว่านี้ คุณก็อาจจะติดต่อเขาไป เพราะจริงๆอ่ะเขาก็รอคุณอยู่ เขารอให้คุณติดต่อเขาอยู่ มีคำแนะนำอะไรไหมจ๊ะ มีคำแนะนำอะไรไหม Discernment ให้คุณใช้วิจารณญาณของคุณเอง คิดไตร่ตรองดูให้ดีๆ ว่าคุณต้องการอะไรแบบไหน อืม The future ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคู่เนี้ย คงใช้เวลานานอะ ความอีโก้ทั้งคู่ ความแบบ ไม่ยอมง้อกัน ไม่ยอม ไม่ยอมเป็นฝ่ายเริ่มก่อนอะไรอย่างเงี้ย Ask your angel โอเค Recovery ลองคิดดูดีๆนะคะ ลองพิจารณาดูดีๆว่า เอ่อ คือเรื่อง เรื่องมันใหญ่โตมากไหม เรื่องมันแบบรุนแรงมากหรือเปล่า ใช้วิจารณญาณของคุณ ถ้ามันไม่ได้รุนแรงมาก ลองติดต่อเขาไปก่อนไหม ลองทักเขาไปดูไหม เพราะว่า เอ่อ ผู้อ่านมีความรู้สึกว่า คุณ คุณก็รอเขา แล้วคุณก็เครียด คุณเครียดมากกว่าเขาอีก คุณแบบคิดมาก คิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะทำให้คุณ สภาพจิตใจของคุณมันจะแย่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาถึงบอกว่าให้คุณลองพิจารณา ชั่งน้ำหนักดูว่า ไอ้การที่คุณแบบดื้อ หรือว่าหยิ่งในศักดิ์ศรีไม่ฉันจะไม่ติดต่อฉันจะไม่ง้อก่อนฉันไม่ผิด ฉันจะอยู่อย่างเงี้ยกับ คุณต้องปวดใจอ่ะคุณต้องเจ็บปวดต้องคิดมากต้องทนทุกข์ทรมาน กับการที่คุณยอมลดอีโก้ของคุณแล้วติดต่อเข้าไปแล้วก็ได้คุยกันได้เคลียร์กันแล้วมันจบ ปัญหาจบ อะไรแบบไหนมันจะดีกว่ากัน เออลองคิดดูเนี่ยคุณต้องฟื้นฟูตัวเองแล้วนะไพ่ออกมาเตือนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อ่ะอีกทริคหนึ่งที่ไพ่แนะนำก็คือ ask your angel ก็คือ ลองอธิษฐานขอพรดูสิ <laughs> หรือไปทำบุญนะคะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งของคุณและของเขาแล้วก็ เอ่อ ขออโหสิกรรมนะคะแล้วก็ขอ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณที่คุณนับถือขอให้ช่วยคุณในเรื่องของความรักอะไรเงี้ย ทำเรื่อยๆทำบ่อยๆให้จิตใจคุณแบบมันอย่างน้อยมันก็สบายใจขึ้นนะคะลองดูนะ อ่ะโอเควันนี้ก็จบการอ่านไพ่สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ